สวัสดีครับ ช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้จะพามาที่งานสมโภชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จัดติดกับ ศาลากลางเลยนะครับ ติดกับงานนเรศวรและงานกาชาดเลยอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งวังจันทร์ครับแวะกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณชายพามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ นี่คืองานสมโภชพระนเรศวรค่ะ แต่ว่างานนี้ไม่มีค่าเข้านะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาได้เลย ก็ขับเข้ามาในพระราชวังจันทร์เลยค่ะ ตรงบริเวณที่เป็นวัดนะคะ แล้วข้างล่างนะเขาก็จะจัดงานสวยมากๆ นี่เลยคุณชายนะคะ มาถึงก็อดใจไม่ได้เลย เห็นน้ำส้มทีไรต้องปรี่เข้าไปซื้อตลอดเลยนะคะ น้ำส้มร้านนี้ก็คือแบบเดินเข้ามาก็เจอเลยนะแล้วสะอาดสะอ้านค่ะดูสิมีดอกไม้ประดับด้วย อร่อยสดชื่น นี่นะของชอบเขานั่นแหละเดินต่อเลยค่ะของกินเยอะมากเลย ใครที่กำลังมองหานะคะ วันนี้จะทานข้าวเย็นที่ไหนดีนะ ก็แนะนำเลยค่ะ ก็เดินเข้ามามีแต่ร้านเด่นร้านดังทั้งนั้นเลยนะทุกคน นี่นะคะโอ้โฮควรที่จะใส่ชุดไทยมามากเลยนะ เนี่ยเรากำลังมองหาร้านชุดไทย เดี๋ยวเราจะมีปักพิกัดให้ด้วยนะคะ
ตรงนี้น่าจะเป็นซ้อมการแสดงพิธีสมโภชกันวันพรุ่งนี้ครับ
ออกมาเดินยิ่งนี้ไม่ดีนะจ๊ะ แผลของพ่อยังไม่
คุณชายก็พามาเดินดูตรงนี้เลยค่ะ เขากำลังซ้อมนะคะ วันนี้น่าจะเป็นซ้อมใหญ่แหละ ก็มีฟันดาบด้วย ช่องเช่งๆเลยนะคะ หนุ่มๆก็กำลังซ้อมการแสดงกันอยู่นะ คือแบบว่า โอ้โฮ ลูกพระนเรศวรอะเนาะ ก็ต้องแบบฟันดาบให้แบบเท่ๆเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดินไปดูงานข้างในกันต่อนะครับ
ผู้ชายที่บ้าน
มาต่อกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่เป็นงานศิลปะเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้น แต่ว่าทุกคนไฮไลต์อยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นอะไรไหมเอ่ย โอ้โฮน้องคนนี้นะคะ เป็นแบบว่า ผู้พิการแต่ว่ามีความสามารถเยอะมากๆนะคะ มีการเพนต์กระเป๋าด้วยจากเท้าของน้องนะคะ คุณชายก็แบบนี่เลยค่ะ เราก็สนใจมากนะคะ ใครอยากอุดหนุนน้องมาได้เลยนะคะ
ตลาดชุมชนคนท้องถิ่นวังจันทร์เดินดูกันครับ
มาต่อกันนะคะในโซนนี้นะคะก็เป็นโซนอาหารเช่นเดียวกันแต่ว่าโซนนี้เป็นอะไรที่แบบหนุ่มๆต้องมานะเป็นโซนอาชีวศึกษาค่ะโอ้โฮสาวๆน่ารักมากๆแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะคะจำหน่ายให้เราด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นโซนด้านในซึ่งอาหารน่ากินทุกร้านจริงๆคุณขารับประกันเลยนะว่าใครมางานนี้นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าอยากให้แต่งชุดไทยมากันนะจะดูเข้าธีมมากๆเลยนะคะแล้วก็เดินมาข้างในอีกนิดหนึ่งค่ะ ก็มีมุมให้ถ่ายรูปนะเดี๋ยวเราดูกันคุณชายคือแบบวิ่งไปเลยนะคะคือน่ารักนะคะตรงนี้แล้วก็มีเป็นในส่วนของนะคะอาวุธสมัยก่อนค่ะที่อยู่ในนะคะโซนของพระนเรศวรนั่นเองนะคะนี่เลยค่ะโอ้สาธุค่ะนะคะลูกหลานพระนเรศวรค่ะ
ตรงนี้นี่มานั่งทานขันโตกได้นะครับ ซื้ออาหารจากรอบๆมานั่งได้ แล้วก็ตรงนี้นี่แต่งชุดไทยเข้ามานะ เขาแต่งชุดไทยกัน งานนี้นี่อย่าพลาดเชียว 3 วันนะครับ 18 19 20 นะครับ แต่งชุดไทยมากันนะครับ งานสมโภชสมเด็จพระนเรศวรมีดนตรีแสดงด้วย วันนี้วันแรก
นี่นะคะมีเวทีด้วยค่ะงานวันที่ 16 ถึง 20 มกราคมนะคะ
ใครที่มาที่งานก็อย่าลืมมาไหว้หลวงพ่อนะครับ แล้วก็งานมีถึงวันที่ 20 มกรานะครับ 3 วันเท่านั้นนะครับ มาได้ครับรีบมากัน
หลวงพ่อนะคะก็คือมาขอพรได้เลยค่ะเป็นองค์ประธานนะคะของพวกเราค่ะ และนี่เลยค่ะน้องหมาบางแก้วของดีพิษณุโลกนะคะ ต่อมานะคะก่อนกลับทุกคนต้องแวะนี่เลยค่ะรำวงนะคะกับสาวน้อยของเรานะคะรอบละ5 บาทเท่านั้นเองนะคะมาเอ็กซ์ไซส์ก่อนกลับบ้านกันเนาะ แล้วก็นี่เลยค่ะเรานะมี plan นะคะว่าเราสองคนเนี่ยจะมาแต่งชุดไทยทุกคนค่ะถ้าใครอยากจะมาแต่งชุดไทยนะคะก่อนเข้างานจะมีร้านนะคะให้บริการเช่าชุดไทยแล้วราคาประหยัดมากมีทั้งชุดคุณผู้หญิงและชุดคุณผู้ชายนะคะสวยงามจริงๆอยากให้ทุกคนนะมาแต่งชุดไทยแล้วเดินในงานนี้กันค่ะจะดูแบบดูมีมนต์เสน่ห์มากแล้วก็ถ่ายรูปสวยนะคะลงโซเชียลนะคนจะได้มาเที่ยวพิษณุโลกกันเยอะๆนะคะ
ตรงนี้เปิดกี่โมงคะ
เที่ยงค่ะ
อ๋อเที่ยงนะคะ
ค่ะ
เช่ากี่บาทนะคะ
ผู้ใหญ่300เด็ก200ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่งชุดไทยมาเที่ยวกันเนาะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย